This is GAMA Podcast Transformational Leadership กับมงคล ลุสำริด Presented by GAMA Thailand Leader of today and tomorrow. มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีคนเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเอง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่หมูนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีป๊อปด้วยนะฮะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับ
สวัสดีครับ
ที่ได้มา ถ่ายทอดประสบการณ์การทำงาน แล้วก็ผ่านทางกาม่านะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆร่วมอาชีพทุกๆท่านเลยครับ
โอเค โอ้โฮ นะครับ พี่โอพอจะแชร์แรงบันดาลใจได้ไหมครับว่า ตอนเริ่มต้นพี่โอตั้งใจมาทำงานบริหารอย่างนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับ ผมก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ทำอะไรเรียบง่ายนะ แล้วก็อยู่บนหลักการของอาชีพนี้นะครับ ผมเป็นตัวแทนเนี่ยแค่ปีครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นผู้บริหารหน่วยเลย ตอนนั้นเนี่ยก็ถามว่าเราเก็ตเลยไหมว่าเราต้องมาเป็นผู้บริหารเพื่อเพื่อที่จะสร้างทีมงาน ก็ตอนเริ่มต้นไม่ใช่ ตอนเริ่มต้นเนี่ยแค่เรามีความรู้สึกว่าอยากให้ครอบครัวยอมรับในอาชีพนี้ เพราะว่าผมก็อยู่อาชีพนี้มา สิบเก้า ปีแล้วนะครับ เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่เนาะผมจบธรรมศาสตร์มาจบนิติศาสตร์แม่ก็คงแบบ ยังไม่เห็นอะว่าหรือแบบไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ว่าทำไมลูกจบมาถึงมาทำอาชีพนี้ แล้วผมก็จบใหม่ผมเข้ามาทำเลยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าการที่เราได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยน่าจะทำให้ทางบ้านยอมรับ เห็นเราเห็นความตั้งใจของเราและเบื้องต้นเลยเนี่ยผมขึ้นมาเป็นผู้บริหารสร้างทีมจากจุดนี้ แต่ว่าหลังจากที่เรามาเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยเราได้เริ่มชวนคนเราเริ่มมีทีมงานเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราอินอ่ะเรารักเราเริ่มรู้สึกว่าทุกๆเดือนที่เราเห็น statement รายได้ของทีมงานเราออกมามากมาย มันคือความสุขใจของเรามากๆยิ่งกว่าเวลาเราขายได้หรือว่าเรามีรายได้เองซะอีกนะครับ ก็จุดเริ่มต้นเล็กๆตรงนั้นน่ะก็ทำให้ผมเนี่ยเดินหน้านะครับสร้างทีมงานมาตลอดเวลาก็จากเป็นผู้บริหารหน่วยปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็จนปัจจุบันก็สร้างทีมมาตลอดนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าผมเป็นคนที่ไม่เคยทำอาชีพอื่นนะฮะจบมาก็ทำอาชีพนี้อาชีพเดียว แล้วก็ไม่มีอาชีพเสริมด้วยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ของผมเนี่ยบาทแรกจนถึงทุกวันนี้ก็มาจากธุรกิจนี้มาจากการที่เราทำงานเป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับ เราเลยความรู้สึกว่าเรามีชีวิตที่ดีมากๆ เรามีรายได้เยอะมาก เราเลยอยากแบ่งปันอาชีพนี้ให้กับคนอื่นๆ นั่นก็คือ passion ของเราทุกวันนี้เนี่ยเจอใครก็เลยอยากจะแบ่งปันอาชีพ แล้วเขาจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเราอยากแชร์ในมุมของเรานะครับ
คือจิตพี่โอคือไปให้ ไม่ได้ไปคิดว่าจะไปเอาอะไรจากเขาตั้งแต่ประทับใจแรกเจอเลยใช่ไหมครับ
คือพอเราอยู่มานานๆเราไม่เคยคิดว่าเราอยากจะไปรับอะไรจากใครเนาะเราจะมีแต่ความรู้สึกว่าอาชีพนี้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเราอยากแชร์เราอยากแบ่งปันเราอยากต่อยอดแล้วบางทีเราเห็นคนนี้ขยันมากเราเห็นคนนี้เป็นคนเก่งเราเห็นคนนี้เป็นคนดีเราเห็นคนนี้รักครอบครัวเราอยากให้เขาเปิดโอกาสแล้วมาสัมผัสอาชีพนี้นั่นคือความรู้สึกของผมครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยขยันขนาดเนี้ย มาทำงานที่นี่ไหมชีวิตจะเปลี่ยนแปลงพี่โอน่าจะแบบเห็นแล้วก็อยากจะแนะนำทีนี้ถ้าเขาอยากจะอยู่พี่โอก็ก็เข้าในระบบที่โอสร้างไว้นะครับ
อืม
อ่าทีนี้ ด้วยแรง passion อันนี้นะครับผมจะเล่าให้หลายๆท่านได้ทราบนะครับว่าผลผลิตของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับใครที่สนิทพอจะสอบถามถาม direct ไปเองปีที่แล้วเนี่ยทีมงานพี่โอที่ Enforce คือมีการยังคงอยู่นะครับมีมากกว่าหนึ่งร้อยรหัสจริงไหมครับพี่โอ
จริงครับปีที่แล้วจบที่หนึ่งร้อยสิบสามโค้ด
แล้ว Active
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสาม โค้ดที่แบบอยู่กับพี่โอหนึ่งปีเต็ม แล้วแล้ว Active ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
Active ประมาณอย่างเดือนสุดท้ายแล้วกันนะครับเดือนสุดท้ายเนี่ยผมมี Active เจ็ดสิบสองรหัสนะครับ
โอ้โหเจ็ดสิบสองคนเดือนเดียวในทีมนะครับ โหแล้วเห็นว่ายอดนี่เกินสิบล้านไปเลยใช่ไหมครับเดือนเดียว
ใช่ครับก็เนาะ บรรยากาศของทีมแล้วก็ทุกคนก็วิ่งเข้าสู่เส้นชัยของตัวเองนะครับก็ตามระบบของทีมเราเราก็พยายามให้ทุกคนแบบ มีรายได้ให้มากที่สุดแล้วก็เอา อาชีพนี้ไปบอกต่อให้มากที่สุดเนาะก็ทำให้เดือน ธันวามียอดนำส่งประมาณสิบสี่ล้านนะครับอนุมัติประมาณสิบสามล้านแปด สิบสามล้านเก้าประมาณนี้ครับ
ที่พี่พูดนี่คือเดือนเดียวนะครับเพราะผมทำทั้งปีนะครับ
<laughs> เดือนเดียวครับสองร้อยสี่สิบแปดรายไม่มีรายใหญ่นะสองร้อยสี่สิบแปดรายเบี้ยประมาณเกือบเกือบสิบสี่ล้านครับ
โอเค ออนไลน์ ก็คือ มีทั้งพลังงานของ ทีมงานแล้วก็มีผลผลิตด้วยโอ้โหเรียกว่า สิ่งที่เราเห็นอันนี้คือพี่โอรู้สึกไงครับวันวันที่เราตั้งใจรอ passion เรานี่คือสำเร็จเลยไหมฮะ
ผมรู้สึกยังไงจริงๆผมค่อนข้างที่จะรู้สึกประทับใจใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าในทุกๆเดือนจริงๆผมเป็นคนทำงานเต็มที่แล้วผมก็รู้ว่าทีมงานก็ทำงานเต็มที่เราทำงานเต็มที่ทุกเดือนน่ะจนกระทั่งมาถึงเดือนธันวาเนี่ยตอนตั้งเป้าหมายตอนต้นเดือนเนี่ยผมยังคิดเลยว่าทุกคนเนี่ยจะยังมีแรงกันไหมทุกคนสู้ไหมแล้วตัวเลขในทีมงานเราจะมาจากไหนแต่ว่าด้วยความที่เราทำงานมาต่อเนื่องโดยตลอดเราพยายามเทรนนิ่งเราให้ความรู้เราให้กำลังใจปรากฏว่าเดือนสุดท้ายเนี่ยสองร้อยสี่สิบกว่ารายกับประมาณเกือบเกือบสิบสี่ล้านเนี่ยผมต้องบอกแล้วผมก็ประทับใจในทีมงานของผมทุกคนนะครับว่าเขาทำงานเต็มที่แล้วก็ด้วยทีมเวิร์คทั้งหลายมันก็เลยทำให้เกิดผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับในมุมของผมก็เป็นความรู้สึกประทับใจครับ
อ่า ทีนี้ตรงที่ตัวเลขเนี่ยมันมหัศจรรย์ไม่ว่าจะเป็นตัว Active จำนวนนะครับหรือว่ายอดผลผลิตนะครับ ผมก็อยากจะแกะเหลือเกินนะครับว่าวิธีการทำงานเทคนิคการบริหารทีมในจุดที่ยกตัวอย่างจากเดือนที่แล้วเนี่ยทุกคนกำลัง ยังอินอยู่เนาะเดือนที่แล้วทุกคนจะเจอว่าใกล้ปิดปีบัญชีมีโควิดมาลุงลังนะครับพี่โอบริหารจัดการตรงนั้นเนี่ยเทคนิคการทำทีมยังไงดีครับ พอจะแชร์ได้ไหมครับ
ที่ผม ครับ จริงๆแล้วมันเป็นการทำงานต่อเนื่องมากกว่านะครับผมเป็นคนทำงานแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องทีมงานก็คงจะเห็นว่าผมก็ทำงานตลอดเวลาเพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำงานหนักนะเรารู้สึกเรารักในการทำงานเพราะว่าเราเห็นคนใหม่ๆเข้ามาเราอยากสร้างให้เขาประสบความสำเร็จมันมี passion ในการทำนะครับทีนี้ถามว่าเดือนสุดท้ายทำงานยังไงก็คือผมก็คงไปนั่งดูว่าคนคนนี้เขาควรจะ
ครับ
achieve เป้าหมายอะไรเพื่อให้เขาได้ benefit ได้ income มากที่สุดในสิ่งที่เขาพอจะทำได้อย่างเช่นเนาะบางคนที่เรารู้ว่าคนเนี้ย มีเป้าหมายที่จะไปถึง เอ็ม ดี อาร์ ที เราก็พยายามพูดคุยเราพยายาม coaching เราพยายามทำทุกอย่างทำแบบ supervise เพื่อให้เขาไปให้ถึง คนนี้ career คนนี้ทำยังไงให้ได้โบนัสสูงสุดอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ผมมอนิเตอร์แล้วก็พูดคุยกับเขานะครับก็ส่วนใหญ่ทุกคนที่เอาจริงเอาจังอ่ะผมก็ไม่ได้บอกว่าหนึ่งร้อยสิบสามคนทุกคนจะแบบคุยกับผมหมดนะในเดือนสุดท้ายผมก็เลือกคุยกับคนที่เขาพร้อมจะเดินหน้าไปกับเราแล้วก็ให้เรา coaching แล้วเราก็เต็มที่กับตรงนั้นครับ
อืม คือพี่โอลง detail เล็กๆกับทุกๆคนที่พี่โอเห็นว่ามีศักยภาพ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพี่โอเคยเล่าให้ผมฟังตอน brief แล้วว่าพี่โอมีดัชนีในการวัดอุณหภูมิของทีม ตรงเนี้ยผมอยากให้พี่โอลองแชร์ให้หน่อยว่า ดัชนีที่พี่โอใช้อะมีอยู่สองข้อครับ มีเรื่องอะไรบ้างครับ
คือผมเห็นมาตลอดว่าอาชีพนี้นะครับถ้าเข้ามาด้วยรายได้อย่างเดียวเนี่ยนะครับพอเขาได้รายได้อย่างที่เขาพอใจเขาก็จะไปเลิกทำนะครับหรือว่าไม่ได้รายได้อย่างที่พอใจเขาก็จะเลิกทำเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าเราเห็นว่าหลายคนที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานแล้วก็ทำได้อย่างดีเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะวัดนะการบริหารจากดัชนีแรกก็คือความสุขอะเนาะความสุขของของทีมงานว่าเฮ้ยตอนนี้ทุกคนรู้สึก
ใช่ครับ
happy ไหม มีความสุขไหมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นดัชนีนี้เป็นหลักเลยแล้วกันนะจริงๆเป็นดัชนี key มากๆเลยว่าผมก็พยายามดูว่าเออตรงไหนที่เราจะสร้างให้ทีมงานมีความสุขได้พัฒนาในเรื่องอะไรไปได้เนี่ยเราก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ดูเรื่องเหล่านี้นะดังนั้นบางคนที่เขามีความสุขมากแล้วนะบางทีผมก็อาจจะไม่ได้ไปยุ่งมากผมก็อาจจะไปดูกับคนที่เอ๊ะทำไมคนเหล่านี้ดูเขายังแบบนะเราอะไรที่เราเติมได้เราก็จะลงไปเติมนะครับให้กับเขานะส่วนเรื่องที่สองผมก็คงเป็นคนที่ชอบพัฒนาในเรื่องของความรู้นะครับผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นนักวางแผนทางการเงินเป็นที่ปรึกษาเราเป็นแต่ชื่อไม่ได้เราต้องมีความรู้จริงๆแล้วความรู้ของเราเนี่ยมันต้องเป็นความรู้ระดับที่ปรึกษาด้วยใช่ไหมครับงั้นผมก็จะอยู่กับเรื่องนี้แล้วก็สิ่งที่เราให้กับทุกคนได้เนี่ยนะก็คือความรู้ที่แบบเราให้ตลอดเวลาเราเต็มที่กับทีมงานซึ่งทุกคนก็คงรู้ว่าผมตั้งใจให้นะครับ
อืม อื้อฮือ ก็คือเรื่องของความสุขก่อนเลย ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดเขามีความสุข เดี๋ยวเขาจะไปทำงานเองใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่ครับ ผมว่าถ้าทุกคนเริ่มต้นจากความสุขเข้ามาที่นี่แล้วมีความสุขทำงานนี้แล้วมีความสุขเนี่ย ทุกอย่างมันจะออกมาดีนะทุกคนก็ทำด้วยด้วยความที่รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ว่าการฝืนการบังคับ หรือไม่ใช่การทำงานอ่ะแต่มันเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ซึ่งผมว่าในยุคปัจจุบันคนก็น่าจะมองในจุดนี้เนาะ
จริงครับ แล้วพี่โอเนี่ยก็จะมีที่บอกตั้งแต่ คำถามแรกแล้วว่าพี่โอมีความอยากจะสร้างทีมมี passion และพี่โอชัดเจนกับมันเนี่ยครับที่บอกว่าชัดเจนเนี่ย มันบริหารผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาฟังเป็นผู้บริหารเนาะมันเหนื่อยขนาดเนี้ย พี่โอช่วยเคลียร์หน่อยครับว่าคำว่าชัดเจนของพี่โอและการทำงานเนี่ยมันหนักแค่ไหนยากเกินไปไหมหรือว่ามันไม่ได้ยากเลยครับ
จริงๆในการทำงานมันต้องแบ่งแบ่งเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ เพราะผมก็บริหารทีมงานมาก็สิบเจ็ดปีสิบแปดปีประมาณนี้ ต้องบอกว่าช่วงแรกๆของการที่เราพยายามที่จะสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยทีมงานในช่วงล็อตแรกเนี่ยเป็นอะไรเป็นไปด้วยความที่เราต้องอดทนพยายาม แล้วก็จดจ่อกับเป้าหมายมากๆ เพราะว่าบรรยากาศมันก็ยังไม่ได้แน่นระบบมันก็ยังไม่ได้ดี เราก็ลองผิดลองถูกใช่ไหมครับ ผมต้องพูดตรงๆว่าผมไม่ใช่คนเก่งนะในช่วงของ แปด ปีแรกเนี่ยผมก็ลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานก็แบบมีทีมงานก็ยังไม่เยอะหายไป recruit มาใหม่ชวนมาใหม่เอาเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะไปถึงจุดของความสำเร็จได้เนี่ยคือผมไปเริ่มต้นจริงๆเนี่ยผมเริ่มมี สามสิบ รหัสเนี่ยในปี สองพันแปด นะครับซึ่งอันนั้นอ่ะเป็นคือผมเป็นคนที่มีมีมีโมเดลทำงานชัดเจนพอเราเห็นแล้วแล้วเราอยากทำงานแบบมีความสุขไม่ใช่ทีมงานมีความสุขอย่างเดียว หัวหน้าก็ต้องมีความสุขด้วยถูกไหมครับเราก็เลือกแล้วว่าเราจะทำงานยังไงดีที่เราที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเราก็รู้สึกว่าทีมงานเรามั่นคงแข็งแรงเนี่ยผมก็เลือกโมเดลว่าผม
อืม
จะจดจ่อว่าเราจะ select ทีมงานที่เอ่อ enjoy ไปกับเราคิดเหมือนเราแล้วก็มีสามสิบรหัสไปด้วยกันนะครับฉะนั้นในช่วงของการที่จะเดินไปถึงสามสิบรหัสเนี่ยต้องบอกว่าแน่นอนทุกคนต้อง work hard ทุกคนต้องพยายามทุกคนต้องอดทนแล้วทุกคนต้องจดจ่ออยู่กับสามสิบแต่ว่าส่วนใหญ่พอเราไปสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดพอมันหล่นไปสิบสี่ปุ๊บเรายอมแพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะในช่วงสามสิบแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องสู้หน่อยต้องพยายามหน่อยแต่ว่าหลังจากพอเรามีสามสิบแล้วแล้วเราเอ่อ
ครับ
maintain เรารู้วิธีการแล้วเราก็โฟกัสไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ในความรู้สึกส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเราไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องทำงานหนักละแต่เรารู้สึกว่าโอเคเรามี pattern เรามี business model ของเราในการทำงานแล้วว่าต่อจากนี้เราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ทีมงานเราเนี่ยมีมาตรฐานนะที่เราพอใจนะครับ
อืมสุดยอดนะครับก็คือ ทำความสุขไปด้วยหนักแค่ไหนแล้วทะลุเขาเรียกว่าลมใต้ปีกมาเนี่ยพี่ก็จะเห็นแล้วว่ามัน มันเริ่มอยู่ได้แล้ว แล้วพี่โอเคยบอกผมเหมือนกันนะครับว่าการทำทีมแบบมี business model ซึ่งเราเปรยไว้แล้วในโปสเตอร์นะครับไอ้คำว่า business model ของพี่โอเนี่ยครับแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมครับว่าการทำทีมแบบมี business model เป็นยังไงครับ
ผมเนี่ยนะครับตอนที่เลื่อนตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยอายุยี่สิบสองเองแล้วเราก็ใหม่มากเพราะว่าเราก็ไม่ได้จบบริหารผมจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์มานะครับเพราะเนี่ยในความที่เราไม่รู้และเราไม่เก่งเราก็ต้องดูแล้วว่าใครจะเป็นโมเดลให้เราใครจะเป็นตัวอย่างใครจะเป็นครูของเรานะครับก็โชคดีว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ในทัพของคุณสุรีปิติกถานะซูเปอร์แซกของเราผมก็ดูว่าคุณสุรีเนี่ยนะท่านก็เป็น อี ดี ดี รุ่นแรกของบริษัทท่านทำยังไงเนี่ยท่านถึงได้มีสายงานมากมายแล้วก็ มีผลผลิตที่สม่ำเสมอแล้วก็มีมาตรฐานอยู่ที่ เอ่อ เอล วี ซี สามล้านตลอดเวลาแล้วท่านก็สอนทุกคนในทัพเวลาประชุมผู้บริหารด้วยกันว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารนะเราก็ต้องทำทีมงานให้มีมาตรฐานมาตรฐานก็คือ เอล วี ซี สามล้านผมก็จำเลยว่าเอองั้นเราก็ต้องเชื่อโยนความเชื่อไปที่โค้ชแล้วเราก็ทำทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะทำยังไงให้มี เอล วี ซี สามล้านใช่ไหมครับแต่ในจุดของผมเองเนี่ยเราอยากทำงานนี้ยาวๆเราอยากอยู่ไปอย่างยาวๆเราก็ต้องคิดว่าไม่ใช่แค่ เอล วี ซี สามล้านนะแต่มันต้องมีคอมมิชชั่นสามล้านทุกปีทุกปีอย่างสม่ำเสมอเพราะเนี่ยจุดเริ่มต้นผมมันมาจากตรงนี้เราก็เลยมาคิดว่าทำยังไงล่ะ มันถึงจะสามล้านทุกปีเพราะว่าถ้าเราวิ่งหาลูกค้าหรือวิ่งพบลูกค้าเพื่อจะมีสามล้านปีนี้ได้ปีหน้าได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้มันไม่มีความมั่นคงในอนาคตอ่ะคือผมเป็นคนที่ทำงานแบบ
อืม
มีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็น ซี อี โอ เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราอยากให้ธุรกิจเรามั่นคงเราต้องหาโมเดลละว่าแบบแผนธุรกิจไหนที่เราจะมีสามล้านทุกปีผมก็ไปดูว่า มันจะมีวิธีไหนบ้างนะนะ หัวหน้าไปเป็น ซี โอ ที ไปเลยหัวหน้าขายส่วนตัวเป็น ซี โอ ที ซึ่งไม่ผิดก็สามล้านเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ผมเป็นคนที่เข้าสู่อาชีพนี้เพราะอยากเกษียณอายุสี่สิบห้านะครับก็
อืม
เกษียณอายุสี่สิบห้าได้เนี่ยเอ๊ะแล้วถ้าหลังสี่สิบห้าแล้วเราไม่ได้ขายเป็น ซี โอ ที แล้วหน่วยเราก็ไม่ถึงสามล้านสิเพราะฉะนั้นนี่ก็คงไม่ใช่ทางของผมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทางที่สองหรือเราจะเป็นหา
ครับ
เอ็ม ดี อาร์ ที สาม โค้ดใช่ไหมครับ เอ็ม ดี อาร์ ที สาม โค้ดก็จะถึงสามล้านเหมือนกันก็ได้แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ฝาก ธุรกิจของเราไว้กับคนสามคนเนี่ยรู้สึกว่าก็ไม่มั่นคงแล้วก็เป็นคนชอบ enjoy กับเพื่อน enjoy กับกิจกรรมรู้สึกว่าการทำทีมนั่งประชุมกันสามคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คงไม่สนุกนะครับคงจะบรรยากาศมันคงไม่บันเทิงเท่าไหร่ก็มาหาโมเดลที่สามก็เจอว่าเอ๊ะงั้นเราไปให้ถึงสามสิบรหัสดีไหมเพราะเราเห็นคุณสุวรีเนี่ยเขาก็จะมีโค้ดเยอะมากเลยเขามี in-force มากกว่าสามสิบตลอดเวลาผมก็เอ๊ะผมลองเดินตามคุณสุวรีดีกว่านะก็ต้องขอบคุณหมอมิสุวรีไว้ที่นี้เลยนะครับว่าทำให้เรามีวันนี้นะครับผมก็ทำงั้นผมเราก็เดินตามโมเดลนี้เลยคือเราไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็มีหน้าที่หาแพลตฟอร์มหา pattern ที่เราต้องการแล้วเราก็เดินดูทีนี้พอเราเราทำได้เนี่ยพอเรามี เอฟ วี ซี เอ่อพอเรามีสามสิบโค้ดจริงๆเนี่ยเราก็มี เอฟ วี ซี สามล้านจริงๆนะนะครับแล้วผมก็ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปัจจุบันผมก็ไม่เคยมีปีไหนที่ in-force ต่ำกว่าสามสิบโค้ดแล้วก็ไม่เคยมีปีไหนที่ เอฟ วี ซี ต่ำกว่าสามล้าน เอฟ วี ซี เกินสามล้านมาสิบเอ็ดปีเต็มๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความเชื่อในโมเดลของเราแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำในรูปแบบของเรานะครับเพราะจริงๆในความสำเร็จในธุรกิจนี้มันมีหลากหลายรูปแบบนะทุกคนถูกหมดนะครับแต่เนี่ยก็คือโมเดลของของของผมของนายแพนเนอร์
โอเค อีกคำถามนะครับพี่โอ อะไรที่ผู้บริหารหน่วยนะครับ ไม่ควรลองผิด หรือไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
อะไรคือสิ่งที่ผู้บริหารหน่วยไม่ควรทำอย่างยิ่งเหรอครับ
ใช่ครับ ไม่ควรลองผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้อาจจะเป็นประสบการณ์ของ ของที่พี่โออยากจะแบ่งปันแค่นั้นเองครับ
ผมว่าการที่เราไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยเนี่ยคือการที่เราไปคาดหวังกับ ทีมงาน ว่าเขาจะต้องเอ่อ ทำ production แบบนั้นแบบนี้หรือว่าทีมงานจะต้องมาตอบแทนเราอย่างนั้นอย่างนี้นะคือในช่วงของการบริหารของผมเนี่ยนะครับผมก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยกระทบกระเทือนจิตใจมากที่สุดเลยก็คือว่าการที่เราไปคาดหวังกับใครว่าเราเต็มที่นะเราให้เขาเราสอนเขาแล้วเขาจะต้องมาให้กับเราตอบแทนเราหรือนับถือเราอะไรเงี้ยเมื่อไหร่เรามี mindset จุดนั้นเนี่ยแล้วพอเราไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะบั่นทอนจิตใจเราไปเรื่อยๆเนาะแต่อยากให้ทุกคนผู้บริหารทุกคนมีความคิดว่าเออเราอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีมีอาชีพที่ดีอยากให้เขาประสบความสำเร็จถ้าเราคิดแค่นี้พอแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนก็จะแบบ ทำงานแบบเฮ้ยอยากเจอใครก็อยากชวนอยากสอนอยากเทรนเพราะเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาใช่ไหมครับสุดท้ายถ้าเขาออกไปเราก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราโดยสมบูรณ์แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมผมอยากจะแชร์มากกว่าว่ามันอยู่ที่เราจะเลือกโฟกัสเลือกมองนะก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารไม่ควรคิดนะครับว่าเขาจะต้องมาให้อะไรกับเราเนาะเรื่องที่สองคืออย่าเอาคนที่
อืม
ไม่ไม่เดินไปกับองค์กรเข้ามานะครับถึงแม้ว่าเขาจะโปรไฟล์ดีแค่ไหน เขาจะบอกว่าเขามีรายใหญ่มากมายแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นแบบเอาคนที่ที่ไม่พร้อมที่จะเดินไปกับเราเข้ามาเนี่ยเดินไปคนละทิศละทางเข้ามาเนี่ยสุดท้ายเราก็จะแบบเต็มไปด้วยปัญหานะมีความที่จะแบบ
อืม อืม
สุดท้ายมันจะ disturb เรามากเลยเนาะก็อันนี้เป็นสิ่งที่สองที่ผมอยากจะแชร์นะครับข้อที่สาม สิ่งที่ผู้บริหารไม่ควรทำเหรอครับก็คงไม่มีตัวแทนมั้งครับ <laughs> ถ้ามีผู้บริหารแล้ว
เป็นกดดันตัวเอง
ไม่ชวนใครเลยเนาะปีหนึ่งไม่ชวนใครเลยเดือนหนึ่งไม่ชวนใครเลยหรือไม่พัฒนาไม่สอนใครเลยก็ ก็คงผิดทางเนาะครับ
อา ก็คือไม่ใช่หน้าที่ คือมัน มันพึงปฏิบัติเนาะ บริหารผู้คนนะครับ โอ้โฮ อันนี้ทุกคนก็จะมีการที่คนที่เขาได้อะไรเขาก็จะพิมพ์กันเข้ามานะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าไม่ใช่แค่ เอ่อ เป็นประโยชน์กับพวกเราที่ฟังนะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะนำแนวคิดมุมมอง mindset ไปใช้นะครับ ส่งผลให้ทีมงานของทุกท่านนะครับ เติบโตขึ้น แล้วก็ส่งผลให้ประเทศชาติของเราเนี่ย ก็คือยกระดับขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมที่ น่ารักน่าอยู่อย่างที่พี่โอบอก นะครับ ก็วันนี้นะครับ เวลามาถึงจุดที่โอเคพอสมควรแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็ผมเชื่อว่าทุกคน ได้อะไรไปเยอะนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ขอบคุณพี่โอได้นะครับ ผมแนะนำตัวแทนนะครับ หน้าที่ดำเนินพิธีกรในวันนี้นะครับ อยากขอบคุณนะครับ พี่โอวรกรนะครับ ในความกรุณานะครับ แล้วก็แบ่งปันเปิดเผยตอบคำถามสดๆนะครับ อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่โอนะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กดหัวใจให้กับพี่โออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็ขอบคุณพี่โอมากๆนะครับสำหรับการไลฟ์ในครั้งนี้
ครับ
This is GAMA Podcast Transformational Leadership กับมงคล ลุสำริด Presented by GAMA Thailand Leader of today and tomorrow.